รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ AutoLikeTV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 13 ค่ะ แน่นอนเจอกับน้องแอมจีดาภาริธานคนดีคนเดิมมาประจำการที่รายการแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแอมอยู่กับอีกหนึ่งร้านบรรยากาศดีๆคุณผู้ชม แล้วก็เครื่องดื่มในมือคืออร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะ ซึ่งอยู่ที่ร้าน Barter Garden Cafe and Restaurant หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาร้านนี้มีอะไรยังไงบ้าง ตามชื่อเลยนะคะ ร้านนี้มีทั้งสวนมีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีทั้งร้านอาหาร แต่อีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ถ้าใครชื่นชอบน้องแมวเหมียวนะคะ ต้องบอกว่า love มากๆ เพราะว่าที่ร้านเขาจะมีเป็นแบบคาเฟ่น้องแมว แถมเราสามารถเล่นกับน้องแมว แล้วก็มีเครื่องดื่มอาหารแบบนี้บริการอีกด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะ ตั้งอยู่ย่านคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ พิมพ์สอบถามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ส่วนวันนี้รายการ AutoLikeTV น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้าง เรามาติดตามพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ช่วงแรกค่ะกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาพูดคุยกันถึงรถยนต์รุ่นใหม่ทั้ง New Model และ Minor Change ค่ะ ที่น่าจะเปิดตัวในประเทศไทยในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ส่วนจะมีรุ่นไหนรายละเอียดอะไรบ้างนั้น ในช่วงนี้พี่นกศักดิ์นรงค์ได้รวบรวมข้อมูลไว้แล้วค่ะ ในช่วงของ Auto Life Event จะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ห้ามพลาดนะคะ Auto Life Knowledge ค่ะ พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ รวมไปถึงทริคดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วย และอีกหนึ่งช่วงค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยต้องตั้งตาดูมากๆกับ Auto Life on Tour ค่ะ เทปนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์กับการขับขี่ Ford Ranger Raptor ที่มาพร้อมกับโหมด Sand และโหมดบาฮาค่ะ ไปที่ทะเลทรายมุยเน่ เจ้าของฉายาทะเลทรายซาฮาราแห่งประเทศเวียดนามท่ามกลางบรรยากาศร้อนระอุแต่สนุกนะคะคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าทริปนี้สนุกสุดมันจริงๆ เดี๋ยวเราติดตามพร้อมกันได้ค่ะ ในช่วงหน้าในตอนนี้พักชมสิ่งน่าสนใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก MAZDA CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ New MG4 Electric Icon
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ น้องแอมอยู่กับพี่นกสังนรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอม สวัสดีครับคุณผู้ชม
แอมเชื่อนะคะว่าปลายปีแบบนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะกำลังติดตามดูอยู่ว่า เอ๊ะ ปลายปีนี้จะมีการเปิดตัวรถรุ่นไหนอะไรยังไงในปี 2024 แบรนด์นี้ก่อนเลยไหมหลายคนรอมาก แอมเองก็รอนะคะกับ TOYOTA
ครับ
Camry
ครับผม Camry เนี่ย จริงๆนะเขาจะเตรียมเปิดตัวในช่วงนี้แหละ แต่ว่า
ค่ะ
Motor Expo ก็ต้องนำเข้าไปนำเสนอ แล้วก็เป็นจุดขายของตัว Camry ใหม่นะครับ นอกจากนี้อีกคันที่เดาเอานะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเปิดก็คือ TOYOTA Prius
อืม
Hybrid นะครับ ซึ่งเปิดตัวที่ญี่ปุ่น เปิดตัวที่หลาย ๆ ประเทศแล้วนะครับ บ้านเราก็บอกว่า ตั้งแต่ต้นปีว่าอาจจะมาตั้งแต่ต้นปีนี้นะ ดังนั้นปลายปีนี้น่าจะถึงคิวแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะได้เห็น TOYOTA Prius ใหม่นะครับคุณผู้ชมพร้อมกับ TOYOTA Camry ครับ
ค่ะ มาดูอีกค่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งแอมเองก็มีโอกาสได้ไปขับมาอยู่รุ่นหนึ่งนะคะ สนุกสนานมากเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
อันนี้คือ EX 90 นะครับ ก็คือเป็นค่าย Volvo นะครับเป็นรถ E เนี่ยก็คือเป็นรถพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน
อืม
อีกค่ายหนึ่งก็แย้มๆมาแล้วว่าจะมีการเปิดตัวคือค่าย MAZDA CX-5 ใหม่
อือหือ
เป็น New Model เลยนะ
ค่ะ มาดูกันที่อีกหนึ่งค่ายนะคะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% แล้วก็แน่นอนค่ะว่าปีนี้ต้องเหมือนเป็นปีของเขาเลยนะ
ใช่ครับ
หันไปทางไหนก็ BYD คุณผู้ชม
น้องใหม่ไฟแรงไงอันนั้นก็
อ่าฮะ Sealion 7 ไหมคะ เราเรียก
Sealion 7 ครับ Sealion 7 คันนี้เนี่ยเป็นcrossover
อ่าฮะ
SUV ขนาดกลางนะ ช้าที่สุด Motor Expo เราจะได้เห็นครับ
มาอีกหนึ่งรุ่นเขาเรียกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมค่ะ แบบ MPV ขนาดใหญ่ 3 แถว 7 ที่นั่งเลย
ครับ ก็คือตัว Denza D9 นะครับก็จากค่าย
อือหือ
BYD เหมือนกัน ก็น่าจะภายในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับผม
นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งค่ายค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแฟนๆ เยอะมากเลย แล้วก็รอคอยกันอยู่ก็คือ
ค่ายญี่ปุ่น
HONDA นี่ค่ายญี่ปุ่น HONDA HR-V eHEV ก็คือ Hybrid แบบ Crossover SUV ขนาด Subcompact 5 ที่นั่งค่ะคุณผู้ชม
ครับผมเปิดเผยแต่สเปคนะครับระดับราคาก็ตามสไตล์
อ่ะ
HONDA ก็
ยังไม่เปิดนะ
น่าจะเป็นในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนในงาน Motor Expo เช่นเดียวกันนะครับ MG ZS เนี่ยอยู่ในบ้านเรามานานอันนี้จะเป็นโมเดลใหม่นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็น MG ZS แล้วที่สำคัญคือเป็น Hybrid Plus
ค่ะ มากันที่อีกหนึ่งค่ายนะคะ นี่ก็คือ Neta GT โอ้โห
Neta Neta GT ไม่ยอมขายสักที ไม่ยอมเปิดราคาสักที ผมว่า Motor Expo ต้องมีนะครับ
โอ้ยอันนี้รุ่นต่อไปนี้แอมไม่คุ้นเลยคุณผู้ชม
เป็นค่ายใหม่นะครับ Riddara นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใหม่เลยเป็นแบรนด์รถกระบะนะครับ คือจุดขายของเขาคือเป็นรถที่ใช้รถปิกอัพที่ใช้ในกิจกรรมสันทนาการนะครับโดยรุ่นของเขาคือ
อืม
Riddara RD6 นะครับเป็นรถที่น่าจะมีความยาวพอๆกับรถกระบะ 1 ตันในบ้านเราก็คือไซส์เดียวกับรถกระบะ 1 ตันครับส่วนระดับราคาเนี่ยวันนี้ยังไม่เห็นนะว่าราคาน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยน่าจะเปิดน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับถ้าไม่ใช่ปลายปีนี้ต้นปีหน้าก็ต้องมานะครับเพราะว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วนะครับ
ก็ต้องติดตามกันค่ะในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นงศักดิ์ณรงค์มากๆขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Like TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
กลุ่มตรีเพชรนำโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลจำกัดโดยได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบกจัดการแข่งขัน ISUZU ยอดนักขับมือทองครั้งที่ 17 ประจำปี 2567 ศึกชิงแชมป์ ISUZU Euro 5 Max รอบชิงชนะเลิศเพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักขับรถบรรทุกที่สามารถผ่านบททดสอบสุดท้าทายทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า 1 ล้านบาทพร้อมโล่เกียรติยศณสนามทดสอบไทยบริดจสโตนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการแข่งขัน ISUZU ยอดนักขับมือทองรอบคัดเลือกแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทคือประเภทรถหัวลากและประเภทรถ10ล้อลากพ่วงโดยเปิดรับสมัครนักขับฝีมือดีเข้าคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับภูมิภาครวมทั้งสิ้น 5 ภูมิภาคเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมถึง 18 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งผู้เข้าแข่งขันได้ผ่านบททดสอบทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติซึ่งเป็นการแข่งขันในสถานีทดสอบต่างๆที่มีความท้าทายเฉพาะทางสำหรับผลการแข่งขัน ISUZU ยอดนักขับมือทองประจำปี 2567 รอบชิงชนะเลิศมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ
รถบรรทุก ISUZU ที่ใช้ในการแข่งขัน ISUZU ยอดนักขับมือทองในปีนี้ เป็นรถบรรทุกรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ISUZU King of Trucks Euro 5 Max รถบรรทุกรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 โดยไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียเช่น AdBlue ทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถลดต้นทุนได้ แต่ยังคงให้สมรรถนะยอดเยี่ยมพลังจัดประหยัดสุด เป็นไปตามแนวความคิด ISUZU Life Cycle Solution ที่จะช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนเพิ่มกำไรตลอดอายุการใช้งานของรถค่ะ
MAZDA จัดกิจกรรมให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกออกรอบแข่งขันกอล์ฟแบบ Exclusive สร้างประสบการณ์ความสนุกสนานความบันเทิงและสิทธิพิเศษที่คัดสรรมาเพื่อลูกค้า MAZDA Family โดยเฉพาะในโครงการ MAZDA Exclusive Tournament 2024 ภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานอบอุ่นและเป็นกันเองของลูกค้า MAZDA Family ที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดกว่า 200 คนณสนามอัลไพน์กอล์ฟคลับจังหวัดปทุมธานี พร้อมกันนี้ MAZDA ยังได้จัดอีกหนึ่งกิจกรรม Exclusive ให้เยาวชนไทยที่มาจาก MAZDA Family ด้วยการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนรอบคัดเลือกเพื่อเฟ้นหาเยาวชนดาวเด่น 32 คน เข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายร่วมกับนักกอล์ฟจากนานาชาติ ในโครงการ MAZDA US College Prep Junior Golf Championship 2024 พร้อมลุ้นเดินทางไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับโลกที่สหรัฐอเมริกา ตลอดจนเปิดโอกาสที่จะได้รับทุนการศึกษาก้าวสู่เส้นทางการเป็นโปรกอล์ฟระดับอาชีพ โดยมอบรางวัลและประกาศนียบัตรให้กับเยาวชนที่ทำคะแนนสูงสุด 5 อันดับแรกจากการแข่งขัน ทั้งประเภทเยาวชนชายและเยาวชนหญิง สร้างขวัญกำลังใจในการเตรียมพร้อมในแข่งขันในรอบสุดท้ายระหว่างวันที่ 8-10 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามกอล์ฟ Black Mountain หัวหินครับ
ในโครงการ MAZDA Family นี้นะครับเราเล็งเห็นว่าเราจะมีการยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นด้านบริการหลังการขายด้านการขายนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของความสนใจของลูกค้าต่างๆนะครับที่ MAZDA จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยผูกพันกับแบรนด์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับเรามีลูกค้านะครับมากกว่า 100 คันนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมของเรานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมีความผูกพันกับแบรนด์มากยิ่งขึ้นนะครับและ MAZDA หวังอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นนะครับ Lifetime Partner เพื่อจะดูแลลูกค้าตลอดอายุการใช้งาน และก็ ตลอดไปเช่นกันครับ
Great Wall Motor ประเทศไทยตอกย้ำความเป็นผู้นำกับความสำเร็จระดับโลกในตลาดรถยนต์ออฟโรดทั้ง SUV Hardcore และ SUV Off-road Hardcore นำสื่อมวลชนไทย เหล่าผู้ใช้รถจริงและพาร์ทเนอร์ ร่วมสัมผัสความน่าตื่นเต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีในเทศกาล Elsa Hero Festival 2024 มหกรรมมอเตอร์สปอร์ตออฟโรดณทะเลทรายมองโกเลียทางตอนเหนือของประเทศจีนบนพื้นที่กว่า 1,000 ตารางกิโลเมตรที่รวบรวมบรรดาผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยสายลุย รวมถึงแฟนๆออฟโรดจากทั่วทุกมุมโลก โดย Great Wall Motor ขนทัพรถยนต์ออฟโรดจากทั้ง 3 แบรนด์ได้แก่ GWM Tank GWM Power และ GWM Haval ร่วมท้าพิสูจน์สมรรถนะความทนทานและความแข็งแกร่งผ่านการแข่งขันออฟโรด การแข่งขันการทดสอบการขับขี่ในเส้นทางทะเลทรายพร้อมเข้าร่วมชมเทศกาลดนตรีและการตั้งแคมป์ รวมถึงได้สัมผัสกับอารยธรรมที่งดงามอันเป็นเอกลักษณ์ของจีนนั่นเองครับ
Auto Like Knowledge.
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับ TOYOTA Camry ใหม่ Generation ที่ 9 นะครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวในหลายประเทศทั่วโลกมาแล้วนะครับและวันนี้ได้เวลาเปิดตัวในประเทศไทยครับโดยมีด้วยกันถึง 3 รุ่นย่อยนะครับนั่นคือรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Smart นะครับรุ่นกลางคือรุ่นพรีเมียมแล้วก็รุ่นท็อปคือ Premium Luxury นะครับรายละเอียดและระดับราคาของ TOYOTA Camry Generation ที่ 9 คันนี้ไปชมกันเลยครับ ก็นี่คือ รถรุ่นใหม่แล้วก็เป็นรถยอดนิยมสำหรับตลาดประเทศไทยนะครับรายละเอียดถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเครื่องยนต์ก็ใช้
ครับ โอ้เยอะนะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นบล็อกเดิมแต่ว่าเขามีการ develop
อ่าฮะ
ไส้ในใหม่แล้วกันใช้คำนี้นะครับ
ครับผม เขาตัดตัวเครื่องยนต์สันดาปทิ้งไปเลยนะครับครับผม
ไม่มีแล้วแล้วก็ ระบบไฮบริดเนี่ยเป็น gen ใหม่ gen 5 นะครับถือว่าใหม่ล่าสุดแล้ว
คือแต่ละ generation ของไฮบริดของ TOYOTA เขาก็มีการพัฒนาขึ้นไปตอนนี้ถือว่าที่สุดของไฮบริดของ
ครับ ใช่
TOYOTA ที่มีแล้วนะครับผม
ใช่อ่ะ
ทั้งหมด 3 รุ่นเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์มีความใกล้เคียงกันนะพอมองปุ๊บเนี่ยเราเห็นเฮ้ยมันดูมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้น
มันดูสปอร์ตผมว่ามันดูลงตัวมากยิ่งขึ้น
เข้ามานั่งภายในนะ
ครับ
ครับอันนี้ก็ดูพรีเมียมมากนะครับดูพรีเมี่ยมแล้วก็ในเรื่องของ
ใช
option ต่างๆ
ของชุดแดชบอร์ดนะครับก็คือในเรื่องของ มาตรวัดเนี่ยฝั่งผู้ขับนะครับในรุ่นท็อปกับรองท็อปเนี่ยเท่ากันก็คือ
ครับ
12.3 แต่รุ่นท็อปมีความแตกต่างก็คือในเรื่องของ
12.3 มี HUD นะครับคือ Head Up Display นะครับที่กระจกหน้านะครับ
Head Up Display ถ้ารุ่นเริ่มต้นนะ 7 นิ้ว
ก็เล็กลงไปนะครับครับ
นะ ครับส่วนจอกลางที่เป็น 12.3 นิ้วเนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยจะมีลำโพง JBL
อ่า
9 ตำแหน่ง
ครับ
ถ้ารองท็อปกับเริ่มต้นแค่ 6 ตำแหน่งเป็นลำโพงแบรนด์ OEM มีแอปพลิเคชัน T-Connect มาให้
ครับ
นะครับระบบแอร์ในรุ่นท็อปจะเป็นแบบ 3 โซน ด้านหน้าถือว่าเบาะเขาเจ๋งมากเลยนะ ก็คือเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง8 ทิศทางใช่ไหมครับ
ครับ ครับตรงนี้เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดขายของตัว
ครับ
Camry เลยก็คือการปรับเบาะ
คู่หน้า
คู่หน้า
ครับ
ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยสามารถปรับได้จากผู้โดยสารด้านหลัง
โอ้เจ๋ง
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีรถอยู่ไม่กี่รุ่นที่สามารถปรับได้นะครับเพราะว่า เพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้แบบเป็น ผู้บริหารไง
พูดง่ายคือรถคันนี้คือจริงๆคอนเซ็ปต์ก็คือกับผู้บริหารนั่ง
ใช่ครับ
นะครับ ภาพรวมเรื่องดีไซน์นะครับก็หน้าตาต้องบอกแล้วว่ามันดูสปอร์ตขึ้นนะแม้ว่าจะเป็นแบบ
ครับ
luxury
อ่าฮะ
นะดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลย
ก็ ซึ่ง gen นี้มันดูมีความเป็นวัยรุ่นขึ้นนะครับผสมผสานกับความทันสมัยอะไรต่างๆก็
ใช่ใช่ มีความ smart นะ
เหมือนกับไอ้นี่ผมเรียกเหมือนผู้บริหารรุ่นใหม่ที่มีความทันสมัยนะครับเหมาะกับคนในกลุ่มนั้นหรือรถสำหรับครอบครัวก็ได้เดินทางกันเป็นครอบครัว4คน5คนแบบนั่ง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับ
สบายๆนะครับและในช่วงท้ายนะครับผมทิ้งภาพบรรยากาศของงานเปิดตัว All New TOYOTA Camry สำหรับคุณผู้ชมนะครับบรรยากาศงานเปิดตัวน่าสนใจทีเดียวครับพร้อมกับระดับราคาที่มีความน่าสนใจครับ HONDA ประเทศไทยเชิญชวนผู้สนใจและสายแดนซ์ร่วมสนุกและออกสเต็ปผ่านเพลงพิเศษ Honda We Are Family ที่ถ่ายทอดความผูกพันของ HONDA กับลูกค้าชาวไทยมายาวนาน กับกิจกรรม Happy Dance Challenge วัดกันใครทำถึง Dance ให้ปัง ใน TikTok Honda Thailand Official ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Honda We Are Family เพราะเราคือครอบครัว Honda โดยคลิปวิดีโอที่มียอดวิวสูงสุด 50 ท่านจะได้รับรางวัลบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุด 20,000 บาท สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้ โดยจะประกาศผลผู้ชนะในวันที่ 9 ธันวาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาผ่านทาง TikTok Honda Thailand Official และเว็บไซต์ honda.co.th ครับ เคยไหมครับที่คุณรีบมากจนลืมว่ารถจอดตรงไหน ล็อกรถหรือยัง หรือกังวลว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครหากเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเคยคุณอาจจะต้องการรถยนต์ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมเพิ่มความสะดวกสบาย อุ่นใจและปลอดภัยให้คุณใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการโดยไม่ต้องกังวลกับเรื่องเหล่านี้ โดย NISSAN Almera รุ่นปี 2024 ที่มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Nissan Connect Service เวอร์ชันอัปเดต และกุญแจอัจฉริยะที่มีระบบล็อกและปลดล็อกอัตโนมัติ ช่วยให้สามารถควบคุมหรือสั่งการรถได้จากระยะไกล ส่วนฟีเจอร์ SOS ยังให้ความอุ่นใจว่ามีคนคอยให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินตลอดเวลา ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสื่อสารกับรถยนต์ และสั่งการต่างๆ ได้ผ่านสมาร์ทโฟน สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่นะครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour พี่นกแสงนรงค์นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับอีกหนึ่งไฮไลท์ในทริปการขี่ Ford Ranger Raptor ที่มาพร้อมกับโหมด Sand และโหมดบาฮาในทะเลทรายมุยเน่ เจ้าของฉายาทะเลทรายซาร่าแห่งประเทศเวียดนามค่ะท่ามกลางบรรยากาศร้อนระอุ สนุกสุดมันถ้าพร้อมไปชมกันเลยค่ะ
Auto Like on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ การเดินทางในทริปนี้เนี่ยเราเดินทางมาพร้อมกับบริษัท Ford ประเทศไทยนะครับในกิจกรรมที่ชื่อว่า Ford Ranger Raptor The Overland Journey นะครับเป็นการเดินทางมาโดยรถ Ford Ranger Raptor นะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ 15 คันนะครับซึ่งเป็น ผู้ร่วมขบวนก็จะมีลูกค้าที่ชนะในส่วนของการแข่งขัน Ford Ranger Raptor King of Truck Challenge นะครับซึ่งแข่งกันที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีลูกค้าของ Ford นะครับรวมถึงสื่อมวลชนอีกนะครับทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาที่ทะเลทรายมุยเน่แห่งนี้นะครับด้านหลังของเราเนี่ยอากาศร้อนมากๆครับแล้วก็มีน้องอูฐนะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเขาเป็น prop ที่ดีมากเมื่อกี้อยากขึ้นไปขี่เขานะครับแต่ เขาไม่ยอมนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะได้สัมผัสกับสมรรถนะของ Ford Ranger Raptor ในโหมดการขับขี่ต่างๆครับโดยเฉพาะ 2 โหมดที่น่าสนใจคือโหมด sand แน่นอนครับทะเลทรายนะครับแล้วก็โหมด ในส่วนของโหมดบาร์5นะครับซึ่งโหมดการขับขี่ด้วยความเร็วสูงในส่วนของระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับทั้งหมดนี้สัมผัสกับบรรยากาศการเดินทางครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เราก็เข้าสู่ track นะครับซึ่งเป็น track ที่เป็นทะเลทรายเป็นทรายสุดๆเลยนะ
โอ้ลืมไปว่าคันนี้เป็นดีเซลด้วย
ดีเซลครับ
ต้องเติมคันเร่งเยอะหน่อย
ใช่ครับ
ไปครับตรงขึ้นไปครับ
torque มันสู้เบนซินไม่ได้มัน 500
ใช่ใช่ใช่ เติมนิดนึงเติมครับอย่าเบาอย่าชะลอ เร่งอัดขึ้นไปเลยครับ
ไปตาม
ครับตามร่องก่อนตามร่องก่อนอย่าไม่ต้องเร็วมากพอมันเร็วมากก็ต้องพยายาม
ลายได้นะ โอเค
ไปครับไปครับไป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 
โอเค ไปครับ
ผมอาจจะเสียงดังหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายมาก
เดี๋ยวนะครับไปครับ
ผมจะเชื่อฟังโค้ชเป็นอย่างดีครับ
ไปครับไปครับแล้วเลี้ยวขวาครับไปจอดตรงหน้าธงครับ
เลี้ยวขวาตรงคู่นะธงคู่นะ
ใช่ใช่ ครับ
เบาไม่ได้ตรงนี้เบาไม่ได้
เนินอย่าเบานะไปครับไปเร่งไปเร่งไป
โอ้โห จะติดไหม
ไม่ติดไม่ติดตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรอย่าเร็วมากอย่าเร็วมาก พอรู้ว่ารอดแล้วก็อย่าเร็วมากไปเรื่อยๆดีดีครับดีอ่ะไปครับลงไปลงไป
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ผมจะไม่ให้ไปเนินที่เขาวิ่งกันเพราะมันติดกันเยอะมาก
โอเค
ผมจะให้เบี่ยงไปทางซ้ายเนี่ย
โอเคเห็นแล้ว
แล้วดูรอยที่เขาวิ่งกันอ่ะ
โอเค
แล้วก็ไปขึ้นลายเดิมตรงหัวเนินใกล้ๆหัวเนินอ่ะ
โอเค ครับ
ไปเบี่ยงไปทางขวาไม่ใช่ทางขวาไม่ใช่ทางซ้าย ทางขวาไม่ต้องเร่งมากดูเร่งเนียนๆไปทางนี้ครับไป
เปิดใหม่เลยนะ
ถ้าไปทางนั้นไม่รอดแน่เอาเร่งเลยครับเร่งเร่งอย่าผ่อนนะ อ่ะไป ซ้ายซ้ายไปซ้ายซ้ายไปซ้ายไป อย่าผ่อนนะอย่าผ่อนนะเร่งขึ้นไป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 อย่าผ่อนอย่าผ่อน
เล็งขึ้นไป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 
อย่าผ่อนอย่าผ่อนเด็ดขาด มันจะ ไปโยกพวงมาลัยช่วยด้วยโยกพวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวาโยกไปมันจะดิ้นมันจะฟรีช่างมันเอาให้รอดอย่างเดียว โยกเร็วเร็วยกเร็วเร็วยกเร็วเร็วดีดีดีโอเครอด
เกือบไม่รอด มันหายไปกับทรายเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาพวงมาลัยช่วย
ก็สนุกสนานกันไปนะครับสำหรับการขับขี่ใน track ที่เป็นทรายนะครับ ถือว่า ได้ใช้สมรรถนะของ Ford Ranger Raptor ในส่วนของ2โหมดนะคือโหมด Sand นะครับ ซึ่ง ได้ใช้แบบสุดๆเลยนะ แล้วก็ในโหมดของโหมดบาฮาการขับเคลื่อน4ล้อที่ความเร็วสูงนะครับ ก็ถือว่า track แห่งนี้นะครับก็ ยากพอสมควรแต่ทุกอย่างเราก็สามารถขับผ่านครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือกิจกรรมของ Ford Ranger Raptor The Our Journey นะครับ ถือว่า เป็นความสนุกสนานที่เราเดินทางมาที่ประเทศเวียดนามที่ ทะเลทราย มุยเน่แห่งนี้นะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็ปิดท้ายกิจกรรมสำหรับ Ford Ranger Raptor The Overland Journey ที่ทะเลทรายมุยเน่แห่งนี้นะครับกับการถ่ายภาพรวมนะครับ ถือว่าทุกคนนะครับลูกค้า Ford รวมถึงลูกค้า Prospect นะครับแล้วก็สื่อมวลชนนั้นได้มาสัมผัสกับสมรรถนะของ Ford Ranger Raptor นะครับที่ทะเลทรายมุยเน่แห่งนี้ครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
สดชื่นมาก ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม ใครมาอย่าลืมสั่งนะคะ เมนูนี้ Blue Hawaii Soda ค่ะ อยู่ที่ร้าน Barter Garden Cafe and Restaurant นะคะ อร่อยแถมสดชื่น และยังมีอีกหลากหลายเมนูที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณผู้ชมคนไหนอยากมานะคะ Search Google Map พิมพ์ชื่อร้านที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะน้ำก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆนะคะ ของรายการ Auto Life TV วันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามรายการ Auto Life TV ของเราค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่ง หลากหลายช่องทางออนไลน์เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูรายการย้อนหลังนะ ไปดูได้เลยแฟนเพจ Facebook นะคะ Auto Life TV ค่ะ YouTube Auto Life TV Channel เว็บไซต์ autoliketv.com และช่องทางของเราอีกหนึ่งช่องทาง TikTok ค่ะ Auto Life TV ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆค่ะ ขอฝากเรื่องราวดีๆ ของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 13 แล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ